สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ ตื่นเช้ามานะคะ ก็มาพบกับครอบครัวเมษาลำซิ่งนะคะ วันนี้ก็วันที่ 15 นะคะ สวัสดีนะคะ มากับพ่อควาญนะคะ มาตัดหญ้าอ่อนๆ นะคะ แม่พ่อจ๋า หญ้าสวยงามมากเลยนะคะ ที่ภูเก็ตเรานะคะ ตอนนี้ฝนตกนะคะ หญ้าขึ้นนะคะ ดูแปลงหญ้านะคะ หญ้าธรรมชาตินะคะ ไม่ใช่หญ้าปลูกนะคะ คุณแม่จ๋า ตอนนี้นะคะ พ่อควาญกำลังตัดอย่างเมามันนะคะ ขอบพระคุณมากๆ เลยนะคะ ทุกๆ คะแนน ทุกๆ กำลังใจนะคะ ที่เติมเข้ามาให้นะคะ ช่องเมษาลำซิ่งของพวกเรานะคะ กราบขอบพระคุณแม่พ่อใจดีใจบุญนะคะ แม่ๆ ที่ท่านมาช่วยเติมคะแนนนะคะ ให้กับช้างของพวกเราทั้ง 3 เชือกนะคะ ได้ทานผลไม้หวานๆ นะคะ พวกเราก็ได้คะแนนนะคะ ที่ท่านเมตตาเข้ามานะคะ ได้ค่าน้ำมันตัดหญ้านะคะ แล้วก็รวมต้นสับปะรดนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆ เลยนะคะ ขอให้แม่พ่อใจดีใจบุญทุกท่านนะคะ ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ร่ำรวยเงินทอง โชคลาภก้อนโตๆ นะคะ สาธุ สาธุนะคะ ช่องเล็กๆ ของพวกเรานะคะ ฝากแม่พ่อใจดีใจบุญทุกท่านนะคะ เมตตาด้วยนะคะ เมตตาแม่เจ้าคุณ แม่ตะวัน แม่มะลินะคะ แล้วก็พวกเราตายายนะคะ ฝากท่านเมตตาช่องเล็กๆ ของพวกเรานะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ แม่พ่อจ๋า กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องเล็กๆ ด้วยนะคะ พ่อควาญกำลังจะตัดเลยนะคะ แม่พ่อจ๋า มาตัดนะ มาตัดจะเต็มรถแล้วนะคะ แม่จ๋าพ่อจ๋า ดูหญ้าแล้วนะคะ ตัดวันหนึ่งนะคะ หลายซาเล้งนะคะ นี่จะเต็มซาเล้งแล้วนะคะ ใกล้จะกลับแล้วนะคะ ดูให้แม่พ่อใจดีใจบุญนะคะ ดูวิวป่าหญ้าสวยๆ เลยนะคะ ป่าหญ้ากว้างใหญ่มากเลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆ เลยนะคะ คุณแม่ใจดีใจบุญนะคะ พ่อพระแม่พระทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาช่องเมษาลำซิ่งของพวกเรานะคะ ทำให้พวกเราได้คะแนนนะคะ ตากับยายได้คะแนนที่ผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนะคะ เติมเข้ามานะคะ ได้ค่าน้ำมันตัดหญ้านะคะ ขอบพระคุณนะคะ ที่ช่วยให้ช้างทั้ง 3 เชือกนะคะ ได้ทานผลไม้หวานๆ นะคะ ต้นหญ้าอ่อนๆ ต้นสับปะรดนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ มีสุขภาพกายแข็งแรงนะคะ คุณพระคุ้มครองทุกท่านเลยนะคะ สาธุ สาธุนะคะ ขอให้ร่ำรวยๆ นะคะ เงินไหลกองทองไหลเข้าเลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆ เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แม่พ่อจ๋า กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องเล็กๆ นะคะ ช่องเมษาลำซิ่งด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่ขวัญนะคะ ก็จะขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีนะคะ ขอบพระคุณมากๆ ค่ะ เต็มรถแล้ว แม่ขวัญก็จะกลับแล้วนะคะ พาพ่อควาญกลับแล้วนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดี แล้วก็ร่ำรวยมีความสุขมากๆ นะคะ สวัสดีค่ะ